วันนี้ซาบซึ้งใจ ชีวิตได้ดีเพราะใครก็เพราะเธอ
แม่ครับ แม่ เอาข้าวมาฝากแม่ แม่ แม่ ใครทำแม่
พัด โอ้โห มากเลยอะ
สวัสดี
สวัสดีจ้า
อ๋อนี่ น้องๆที่จะมาสัมภาษณ์รายงานเรื่องเชิดชูครูผู้สร้างคนใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผมจ้าจ้า
ดีมากนะดีมากดีมาก แล้วหนูสองคนเป็นไรลูก น้ำตาคลอน้ำตาซึมเป็นไร
อินฮะ
อ๋ออิน เดี๋ยวตามนะ ตามลุงมาตามลุงมาไปทางนี้เดี๋ยวไปคุยทางโน้นไป
จ้า
หน้าหลังตาก่อนไป
คุณลุงเอกคะ คือขอโทษนะคะ เมื่อกี้เนี่ยหนูดูอยู่หน้าจอมอนิเตอร์ เห็นคุณลุงเอกเล่นเล่นแล้วหนูขนลุกแบบอินไปกับคุณลุงมากๆเลยอะค่ะ
ผมก็อินใช่ขนลุกอย่างเงี้ยเล่นเก่งมากเลยอะ
ใช่ค่ะ พวกหนูก็เลยอยากรู้ว่าเมื่อก่อนเนี้ยค่ะ คุณลุงเอกได้ไปเรียนการแสดงที่โรงเรียนไหนหรือเปล่าคะ เผื่อว่าหนูเนี่ยจะได้ไปเรียนจะได้เก่งแบบคุณลุงไงคะ
ไปด้วยฉันไปด้วยผมไปด้วยผมไปด้วย
โอ้ยนี่หนูจะบอกอะไรให้นะ สมัยลุงเนี่ยไม่มีโรงเรียนสอนการแสดงเหมือนเดี๋ยวนี้หรอก 50 ปีก่อน
โอ้โห
ที่จังหวัดอยุธยาอ่างทองรู้จักไหม
รู้จัก
ไม่มีถนนไม่มีปั๊มน้ำมันเหมือนเดี๋ยวนี้หรอก ลุงอยู่ที่นั่น เวลามีงานวัดเนี่ยประเพณีบ้านนอกขาดไม่ได้คือหนึ่งลิเกนะครับกลางคืนก็จะมีหนังกลางแปลงใช่ไหมแล้วลุงนี่เป็นคนชอบดูหนัง
คืนนี้เรานำเสนอภาพยนตร์เรื่องเห่าดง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  นำแสดงโดยอมราอัศวนนท์ประกบคู่กับพระเอกหน้าใหม่
เฮ้ยเรา จับปานต่อเถอะปะ เอาเฮ้ยเอกไปดิ ไม่อ่ะกูจะไปดูหนัง ไป ไปมัน
เนี่ยพ่อแม่ก็เห็นว่าลุงเนี่ยเป็นคนซนชอบขึ้นต้นไม้ชอบเนี่ยก็เลยจับบวชเนน บวชเนน ก็ศึกษานักธรรมตรีนักธรรมโทอยู่ที่บ้านนอก
ดูเหมือนว่าเส้นทางชีวิตของคุณลุงนี่ไม่น่าจะเข้าใกล้วงการหนังเลยอะค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงอะคะ
ดูคนละเส้นทาง
ทำไมจะไม่เข้าใกล้ หลินมั่ว แต่ก่อนคุณลุงเขาเป็นเนนเอกใช่ป่ะ พอโตขึ้นก็เป็นพระ งง ไม่มีใครถามพระเอกไง
ตลกมาก
ไม่น่าไปต่อ
อีกข้างนึงจะเอาไหมคะ
ทดลองดู
เงียบไปเลย คุณลุงเอกคะเล่าต่อเลยค่ะพวกหนูอยากฟังแล้วค่ะ
เราบวชเนนอยู่บ้านนอกเนี่ยใช้เวลาแค่2 ปีจนอายุ 11 12 เป็นเนนนี่ดีไงนะประหยัดข้าวเย็นเนนก็ไม่กินข้าวเย็นอายุ 11 12 ไม่กินข้าวเย็น นะแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ ชีวิตเริ่มต้นจากเงิน10 บาท
ขอให้เจ้าเดินทางด้วยความปลอดภัยนะลูกนะ ขอให้ลูกจงมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองลูกเอ้ย
ขอบคุณครับ
เจริญพรลูก
แล้วคุณลุงเนี่ยเข้ามาเป็นนักแสดงได้ยังไงครับ
สมัยลุง เป็นเด็กๆหรือเป็นเนรหรือศึกมาแล้วเนี่ยจะชอบดูหนังเลยก็ ออกไปหา งานทำดูว่าในกองถ่ายเนี่ยกว่าจะมาเป็นหนังเนี่ยเขาทำอะไรบ้างประกอบด้วยคนกี่ประเภทกี่ชนิด มาแสดงกันยังไงตะกล้องถ่ายยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากรู้อยากเห็น
เอกเข้าฉาก
ให้ผมเล่นเป็นอะไรครับ
ครับ น้องเอ้ยเอาร่มไปกางให้พระเอกด้วย
ครับ น้ำครับพี่
เอกเอาน้ำมากินหน่อย
ครับผม
โอ้ยหิวน้ำนะเอก
โอ้ครับพี่รอแป๊บนึงนะ น้ำครับพี่
เฮ้ยน้อง หน่วยก้านนี่เราอะ สนใจอยากจะทำงานกับพี่ไหม
จะเอาผมไปเล่นหนังครับ
จะให้แกไปชกมวย เอานะ work ดูหน่อยนะ
อ๋อคือผมอยากเล่นหนังมากกว่าครับ
เออนี่ อยากเล่นหนังเหรอ
ครับ
ท่านมุ้ยเพิ่งกลับจากเมืองนอก ตอนนี้กำลังจะทำละครโทรทัศน์ เห็นว่าท่านอยากได้นักแสดงหน้าใหม่ จะลองไปดูไหมล่ะ
ไปครับ
ดีดีดี เดี๋ยวนัดวันมาเลยนะ